เราก็มาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ ด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหัวใจ รักในการสร้างบารมีอย่างไม่มีประมาณนี้เอง เราจึงสามารถสรุปอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ได้6ประการดังต่อไปนี้คือ อัธยาศัยข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าเนคขมัชฌาศัย นี่ หมายถึง พระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยน้อมไปในการบรรพชาหรือมีความคิด ที่จะออกบวชในทุกๆชาติ เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เห็นภัยของกาม แล้วก็จะคิดออกจากกาม มีความรักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่งนี่นะจ๊ะ อัธยาศัยข้อที่สองเรียกว่าวิเวกัจฉาศัยเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยชอบอยู่ในที่เงียบสงัด มีความสงบวิเวกและชอบอยู่เพียงลำพังคนเดียว ไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ สถานที่ใดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบปราศจากความวุ่นวาย และเสียงอึกทึกครึกโครม พระโพธิสัตว์ย่อมมีความพึงพอใจในสถานที่นั้นยิ่งนัก เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่เห็นโทษภัยของการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ท่านจึงมีความยินดีในที่นั่งที่นอนอันสงัด เหมาะสมกับการทำใจให้สงบ ไม่คลุกคลีนะ เพราะว่ามันไม่อยากอยู่ในที่มีเสียงอึกทึกครึกโครม ของเราเองนี่นะขนาดอยู่คนเดียวยังมีเสียงอึกทึก ครึกโครมอยู่ในใจเลยเนาะแปลกเนาะ อัธยาศัยข้อที่สามเรียกว่าอโลภัชชาศัยหมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยพอใจ ในการบริจาคทานเป็นชีวิตจิตใจ หากมีช่องทางใดที่จะทำให้ท่าน บริจาคทานได้ท่านก็จะทำทานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นอกจากพระโพธิสัตว์จะชอบการบริจาคทานแล้ว ท่านยังยินดีที่จะคบหากับบุคคล ผู้ปราศจากความโลภและไม่มีความตระหนี่เป็นยิ่งนัก
ครับ
วันนี้ครูผู้ใหญ่ดีใจดีใจ ดีใจเพราะได้แก้ว
สา
โอ้ตอนแรกนี่ก็ได้ดวงเดียว เดี๋ยวก็มาอีกดวงมาอีกดวงมาอีกดวง มาอีกหลายๆดวง
สา
เลยตั้ง แบ่ง ดวงแก้วให้พระเถระ
อ๋อ
ตั้งแต่ครูไม่เล็กนี่
ครับ
แล้วก็อีกหลายองค์นะ
สา
นี่ ไป วางดวงแก้วมณีบรมจักรพรรดิ
ครับ
อาคาร100 ปีคุณยายนะ
ครับ
ดีใจดีใจนี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีก2 กล่อง
อ่า
โอ้โห ใสวิ่งวังเลย
โอ้
ว้าว ใครได้โปรยแล้วก็ รวยจ้ะ
สา
โอ้ มาตจันนะเวลาโปรยก็นึกว่าเราเอาเพชรลงนะ โอ้ นี่อัธยาศัยข้อที่4เรียกว่าอัตวสัจชาศัย หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยเป็นผู้ไม่มักโกรธ คือไม่ชอบความโกรธไม่ชอบเลยอย่างนี้นะ และจะพยายามหักห้ามความโกรธอยู่ตลอดเวลา เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่ มีความปรารถนาอยากจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ภัย ในวัฏสงสาร ด้วยเหตุนี้ท่านจึงหมั่นเจริญเมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ตลอดเวลา แผ่ความรักและปรารถนาดีให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ไม่ชอบความโกรธเลยดีเนาะ เพราะว่าคนที่จะทุกข์คนแรกคือคนที่โกรธ เวลาโกรธมันจะ ลมหายใจมันจะขัดๆนะ มันจะเคืองๆ มันเคืองใจก่อน ขัดใจ แล้วลมหายใจก็จะขัด นี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ฮึดฮัดฮึดฮัด อัธยาศัยข้อที่5เรียกว่าอโมหจาศัย เขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัย พึงพอใจในการทำลายโมหะในการบำเพ็ญภาวนา เพื่อให้เกิดดวงปัญญาในการพิจารณาเห็นบาปบุญคุณโทษ เป็นไปตามความเป็นจริง อีกทั้งพระโพธิสัตว์ยังพึงพอใจ ในการคบหาบัณฑิตหรือกัลยาณมิตร เพื่อที่ท่านจะได้เพิ่มพูนสติปัญญาให้งอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อัธยาศัยข้อที่6เรียกว่านิสรณชาศัย หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัย พึงพอใจที่จะยกตน ออกจากภพ ไม่ใช่ยกตนข่มท่านนะ ยกตนเองออกจากภพ คือไม่ยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสาม และมีความปรารถนาที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร อันเป็นทุกข์ เพราะโดยปกติ พระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร และยังมีจิตที่มุ่งตรงสนทางพระนิพพานเพียงอย่างเดียว นี่6ข้อนี่นะจ๊ะ อันไหนนักเรียนลองท่องกันที่ข้อที่1หัวข้อ ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ข้อที่6แปลว่า
ยกตนออกจากภพ
ยกตนออกจากภพข้อที่5แปลว่า
เยี่ยมทำลายโมหะ แสวงหาปัญญา
แสวงหาปัญญาไม่แสวงหาปัญหา
ไม่
ไม่ชอบปัญหาแต่ชอบ
ชอบปัญหา ปัญญา
ปัญญาข้อที่4
ไม่โกรธ
ไม่มักโกรธ แผ่เมตตาไม่ชอบเลยนะความโกรธนะแต่บางคนชอบมากเลย อยู่คนเดียวยังโกรธเลย แปลกเนาะ เพราะว่า โอ้พอส่องกระจกเสร็จแล้วโกรธตัวเองทุกที เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย หนังหนิงเนื้อ นี่นะ <laughs> นี่ มันต้องฉันทุกอย่างที่ขวางหน้ากับห้าหลึง โลกตะลึงถึงฟ้าสั่นสวรรค์ ทั้งหนังเหนียงเนื้อหดเหี่ยวมาลายพลัน โอ้อัศจรรย์ห้าหลึงตึงจริงๆโอ้มันอยู่ในครัวนะ <laughs> เอาจริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวกำลังทดสอบอยู่ เอาปรับโครงสร้าง ขอทดสอบสักสงสัยอย่างนี้ <laughs> สำหรับอัตยะนี้ถ้าหากครูใหญ่สักวันหนึ่งนี่นะ มันตึงจริงๆเนี่ย แล้วถ้าหากอายุเหลือ16เนี่ย จะพอทนดูกันได้ไหมจ๊ะ จริงเหรอ ไม่ถึงกับต้องพูดกับกระจกหลอกตัวเองงี้นะ ลองฟังดูหลอกตัวเอง
หลอกตัวเองบ้างสิ หลอกตัวเองบ้างสิ ว่าเราเป็นคนดีที่หนึ่งมีความสวยเป็นที่หนึ่งยังสาวเหมือนวัยรุ่นอยู่เลย หลอกตัวเองบ้างสิ หลอกตัวเองบ้างสิ ว่าเราเป็นคนดีที่หนึ่งมีความสวยเป็นที่หนึ่งยังสาวเหมือนวัยรุ่นอยู่เลย ส่งยิ้มให้กระจกเงา แล้วบอกว่าเรายังสวยจังเลย หน้าไม่เหี่ยวยังเฉียวเหมือนเคย เหมือนเปียบเลยกับดาราคนนั้นไง หลอกตัวเองบ้างสิ แล้วชีวิต จะสดใส น่าจะพองละอองยองใหญ่จะงามอำไพดังดอกไม้บาน หลอกตัวเองบ้างสิ หลอกตัวเองบ้างสิ ว่าเราเป็นคนดีที่หนึ่งมีความสวยเป็นที่หนึ่งยังสาวเหมือนวัยรุ่นอยู่เลย จะเสียเวลาหม่นมองทำไมทำหัวใจ เราให้สุขสรานเราจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานใช้เวลาที่พันผ่านด้วยความสุขใจ หลอกตัวเองบ้างสิ หลอกตัวเองดีกว่าหลอกใคร ไม่ผิดกฎหมายประเพณีใดหลอกตัวเองอย่างนี้ได้ มีสุขทุกคน
คือยังกังวลอยู่กลัวคนจะจำไม่ได้เนี่ย ก็เลยไม่กล้าเหลือ16เนี่ย โอ้นี่เนอะ <laughs> สำหรับอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ ถือเป็นลักษณะนิสัยโดยปกติของพระโพธิสัตว์ ที่ยอดนักสร้างบารมีทุกๆคนควรจะมี เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้ตัวเราเผลอไปทำบาปอกุศลกรรม ในระหว่างเส้นทางการสร้างบารมี ซึ่งอัธยาศัยรักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครได้ง่ายๆเพราะการที่พระโพธิสัตว์จะมีลักษณะนิสัยเช่นนี้จนเป็นปกติ ท่านก็จะต้องผ่านการสั่งสมบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกับการแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของตัวเอง มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ต้องพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยนะจ๊ะนี่เรื่องสำคัญ และไม่ว่าพระโพธิสัตว์จะถือกำเนิดอยู่ในสภาวะใดก็ตาม คือจะเกิดเป็นคนหรือจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนานิสัยของตนเอง จนกว่าตัวท่านจะมีอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการติดเข้าไปในใจ ประการนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่มีอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีทั้ง6ประการนี้ บุคคลคนนั้นย่อมได้ชื่อว่า เป็นพระโพธิสัตว์ผู้มุ่งตรงต่อทางการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ โอ้นี่ก็เป็นมิเตอร์วัดนะจ๊ะ ว่าเรามีสิทธิ์ไหม เมื่อใดก็ตามที่พระโพธิสัตว์ ได้ตั้งความปรารถนาที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร และอาสาที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากคุกแห่งวัฏสงสารไปด้วยกัน ท่านก็จะมุ่งหน้าสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอดทุกภพทุกชาติที่ตัวท่านได้ถือกำเนิดมา อย่างมหาปูชนียาจารย์ของเราเนี่ยจ้ะ พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คุณยายอาจารย์ ทั้งสองท่านคุณยายทองสุขสำแดงป้ายคุณยายของเราเนี่ยนะจ๊ะ รักการสร้างบารมีเลยอัธยาศัยทั้ง6ประการเนี่ย มีอยู่ในตัวท่าน แม้ท่านไม่ได้ตั้งความปรารถนา
ครับ
จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกหนึ่งในอนาคต เพราะมุ่งที่จะไป ปราบมาร อย่างนี้นะจ๊ะก็ต้องมี6ประการเนี่ยครูใหญ่เห็น กับคุณยายเนี่ยจะชัดเจนเพราะว่าใกล้ชิดกับท่าน นี่นะจ๊ะ ใกล้ชิดเห็นเลยทั้ง6ประการเนี่ย แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี อย่างน้อยถึง20ประสงค์ไขยกับอีกแสนมหากัป20ประสงค์ไขยมหากัปกับอีกแสนเศษแสนมหากัปเลยจ้ะ จึงไม่แน่เสมอไป ว่าพระโพธิสัตว์หรือบุคคลที่ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีกำลังใจและมีความอดทน เพียงพอที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือการ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันทุกคนหรือเปล่า
ครับ
นี่จ้ะ เหมือนตั้งใจจะบวชไม่สึก
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็บวช แต่แล้วก็ไม่บวช
ครับ
นี่นะลาออกจากบวชนี่นะ
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ นี่จ้ะการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันถ้าตั้งใจงั้นก็ต้อง มุ่งมั่นอย่างนี้นะจ๊ะ